ซึ่งคุณงามความดี ที่ญาติพี่น้องได้ ประกอบ
ไม่ได้ให้คุณให้เราลองอย่าง
นี่อธิษฐานวันนี้นี่
รอหนึ่งก็รอได้จังได้ ให้เราลอง
ได้จากไป มาอาบน้ำศพก็ดีมาจุดธูปดอก ก็ขอขอบคุณทาง นางนันทพรรัตนพันธ์นะครับกำนันตำบลโคกสาร
สอเนี่ยยังต่อสอง
ภารกิจต่อไป รัตนะ เกิดหลัง
เราว่าจันทร์ จ้า จบจบ พุทโธ
พี่น้องอย่างมากมาย ที่มาให้กำลังใจ ที่มาเป็นธุระจัดหาที่แม่ที่แม่ก็ดีนะครับผมก็ช่วยผมรับภาระที่การ การภาพ มอบสู่สาธารณสุขของที่เจ้าภาพ
ญาติพี่น้องเออจะได้เอาอันนี้ เรื่องรู้อัน ญาติพี่น้องลูกหลานเราก็ทุกคนละนะ มาพระจากที่อยู่โตเลยมาบวช เออมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอปิทะคลีย ยืนชมสมเลีย
ยังขยมสมเลีย
เลียโตปัจจุบัน
เลียโตปัจจุบัน
เลียโตเนนา
เลียโตนินา
อัมพีเกียรติมน
อัมปีเจียดมน
ประมาณเจ็ดจน
ประมาณเจียดจุน
จนเกียรติเจ็ดเลย
จนเจียดเจียดเตย
อนาคตโต
อนาคตโต
สมโตพระเจ้า
สมโตพระเจ้า
สมเลียเอยเฮ
สมเลียออยเฮย
สมเลียนสมบัติ
สมเมียนสมบัติ
สัตว์เมียนเจ็ดเลย
เมียนเจียดเตย
สมโตพระเฮ
สมโสดเปรียเฮย
ดะเลียเปลี่ยน
ดะดลนิรเปียน
โออานิจา
โออนิจจา
โลกกาลนา
สลับรัวกาลนา
เกิดมินเลย
มิดมินยลเลย
ยลเตเปรียโพ
ยุลเตเปรียพุทธ
มีเองเกียรติเลย
นิเองเจียดเตย
เกิดมินเลย
มินยลเลย
ลงบาปหนุนา
อนุนา
เมียนเตนึงไซ
เมียนแต่นังคไซ
โดยกรรมวิริย
โดยกรรมวิเลีย
โสตุสลา
โสตกุสลา
โดยเจียรำเนิ
โดยเจียดำเนิน
เรียสองโสตุนเตา
เปรียสองโสตจูนเตา
จำลองเสเจ้า
จำลองเสเจรา
เราพลองศีสา
ดาวเปล่าเสกสัตว์
เมียนเราสมบาน
เมียนธนลสมบาน
เมียนใจเกร
เมียนใจกระเอ
เราเตาอัคนี
เราเตาอาคเน
นรกที่หอ
นรกเทหอง
เราเตาอีสาน
เราเตาอีสาน
ดุสัตพิมาน
ดุสิตพิมาน
เอาทางไกลพอ
โนสถานไตรภพ
เราไปประสบ
เราแบกประสบ
อีเจิงไกลพอ
อีจึงไกรภพ
เอาสตึงอารมณ์
เอาสตึงอรุณ
เอานนทิปี
นอนรุนปิดปี
รมเดิมเป ใจ
กรมเดิมเปรียใจ
ตัดไพรเหมเปียน
อิดไพรแหมเปียน
จึงไงมุนเนียน
สมไงมุนเมียน
หกสับโยนลอง
หกสับโยจวอง
พลองจรองกนาล
เพลาจรอกนาล
เดินเป็นลองเลียล
เดิลเจงฉลองเวียล
โลเยียกวตา
เพราะเมียนอวตา
เมียนพนมลงใบ
เมียนพนมนุบอย
กรอไกรมุหิเมีย
กรอไกรมุหิเมีย
พลองโตติงสา
เพลาเตาติงสา
เยียเมีย
เยเมีย
กลสา
ดุสิต
พลองเวบัตเบ
เพลาวิงบอดเบ
เมียนสไลกเก
เมียนสดายตุกแก
เกียนเอาจำเพลา
เกเนาจำเพลา
เมียนสละมุยทง
เมียนสระมวยทม
เลือดพนมปิโร
เมียนพนมวิรุล
สันติติโก
อัมพิธิโก
จันโพธิสัตว์
เมียนโพธิสัตว์
เดินเจงปิโน
เมียนเจงปิโน
ลองเสียงกบซ้าย
เมียนพรหมกษัต
เลิกเลิกสำราย
เลิงเลิงสำไร
ดักดอเลเตียงทอง
กดดอลนี้ในเปียนหอง
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมที่ข้าพเจ้า
กรรมที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้สัพประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
หรือไม่ได้แก่หลังก็ดี
หรือไม่ได้แค่หลังก็ดี
ขอให้
ขอให้
คุณพ่อบุญ
คนผู้บูญ
รัตนะ จงอโหสิกรรมนี
รัตนะ จง้อโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
นับตั้งแต่บัดนี
นับ้ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
จนตราบเท้า
จนตราบเท่า
เข้าสู่
เข้าสู่
พระนิพพาน
พระนิพพาน
นัปปัจจโยโหนต
นะปัจจโยโหนตุ
ุ อิมานิ
อิมานิ
อหังพันเต
อหังพันเต
ทุกขัง
ทุกขัง
อนิจจัง
อนิจจัง
อนัตตา
อนัตตา
เรียกุศลา
เรียกุศลา
มะอาอุ
มะอะอุ
สังอัง
สังอัง
อุจุตัง
อุชุตัง
ทุสา
ทุสะ
นะโส
นะโส
นะโม
นะโม
พุทธายะ
พุทธายะ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
สาธุ
ถวายเลยไหม
สันติเกียงมโนริจนังสาธุเมตุนันตุ สาธุสาธุสาธุอันนั้นเกี่ยวเรียวบางอันนั้นเกี่ยวเรียวรองอันนั้นเกี่ยวเรียวเบิกเรียวบาน บองโพโกเจ้าเยสตัง จับุญ รัตนะนี้ก็ทางบ้านจูนเกิดหลับตกหลับเพลงแล้วก็ไม่เอาของคนคูเจ้าเหยียดนานลงหลับตับคันมันออกจากนั้นแล้ว เออ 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 ถ้าเป็นเนี่ยเออมีความหลากหลากใหม่มีเรามีเบี้ยเออ ทุกสิ่งทุกอย่างเออมือเดียวมือสุดท้ายปลายชีวิต เกิดยืนมาบ้านในตัวหลาย วัดเจดีย์ จบ